พวงกุญแจแล้วก็กิ๊บติดผมงานฝีมือนะคะ งาน ดี ไอ วาย ค่ะ เราทำเสร็จแล้วรอให้แห้งก่อนนะคะ น่ารักสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ เราจะทำพวงกุญแจค่ะ เราก็ใช้ครีมเทียมนะคะ มาทาทำให้เป็นลายให้สวยงามนะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ พอเราทาให้ทั่ว เราก็สามารถใช้หลายสีได้นะคะ สีที่เราชอบและที่เราต้องการเลยนะคะ เราก็ค่อยใส่ลงไปนะคะ เราก็ยังไม่ชำนาญค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะลองทำค่ะ ลงครีมเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวการ์ตูนตกแต่งลงไปค่ะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ สวยงาม น่ารักมากเลยค่ะ เราก็ค่อยตกแต่งนะคะ เพราะว่าใส่ได้ไม่เยอะนะคะ เราก็มาทำกิ๊บติดผมกันต่อเลยค่ะ เราก็เริ่มลงครีมเทียมเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ อันนี้เราใช้สีเขียวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวการ์ตูนหรือตุ๊กตาตกแต่งลงไปค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตัวกระต่ายนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ใส่ได้ไม่เยอะนะคะ น่าจะสองอันนะคะ ใส่ได้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงนะคะ น่ารักเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาวางพักให้แห้งนะคะ เอาพักไว้ เราก็มาทำอีกอันนึงค่ะ อันนี้เราใช้สีม่วงนะคะ ใส่ครีมเทียมสีม่วงลงไปค่ะ เราค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ใส่เสร็จแล้ว เราก็ตุ๊กตาหรือว่าตัวการ์ตูนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราเลือกลายที่เราชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราใส่ชิ้นใหญ่ได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากิ๊บเป็นอันเล็กค่ะ เราก็หาเลือกตัวการ์ตูนตัวเล็กๆใส่ลงไปเลยค่ะ นี่จ้าประมาณนี้เลย เราทำเสร็จบ้างแล้วนะคะ เราก็แพ็คใส่ถุงนะคะ อันนี้ที่เราทำกันไว้เมื่อวันก่อนค่ะ น้องเฟย่าก็ได้เอาไปขายให้เพื่อนที่โรงเรียนบ้างแล้วนะคะ เพราะเพื่อนอยากได้เพื่อนก็เลยให้ทำค่ะ แล้วก็พี่เจสซี่ก็ช่วยทำด้วยนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ของพี่เจสซี่นะคะ ของพี่เจสสิก้าค่ะ เราก็มาแพ็คใส่ถุงเลยค่ะ วันนี้เราก็ทำได้หลายอันอยู่นะคะ น่ารักสวยงามมากๆเลยค่ะ
But is Vibrio vulnificus? Yes.
น่ารักไหมคะทุกคน
To labs in South Africa, Brazil, and Japan. They are going to sequence the D N A of the crabs which came ashore there.
มีหลายอันเลยนะคะ มีแต่สวยๆ น่ารักค่ะ
Once I get the results, I will compare it to the D N A in the crabs that were sent from Morocco.
แบบสติกเกอร์ก็มีนะ คะแบบง่ายๆค่ะ
What are we seeing with the crabs? The color of the shell, the absence of eyes suggest they live under the surface, near thermal.
เอามาแปะนะคะ น้องเฟย่าเอาไปขายให้เพื่อนได้หลายชิ้นแล้วค่ะ